สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคุณครูสมบัติบุตรแสนคม สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ครับ วันนี้เป็นครั้งที่หกแล้วที่เราได้พบกันนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องหน่วยเศรษฐกิจนะครับ ครับก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ เรามาพบกับพุทธศาสนสุภาษิตกันก่อนนะครับ วันนี้ขอนำเสนอพุทธศาสนสุภาษิตที่มีชื่อว่า โยคาเวชายเตภูริ แปลว่า ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝนนะครับ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน หมายความว่าถ้าหากนักเรียนฝึกฝนบ่อยๆนะครับ หรือเข้าเรียนบ่อยๆทุกครั้ง นักเรียนจะเกิดปัญญา ซึ่งปัญญาเหล่านี้จะนำมาซึ่งการได้รับความรู้และประสบการณ์ในการเรียนที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนเข้าเรียนทุกครั้งนะครับ ครับต่อเลยครับ ต่อไปครับมารู้จักกับวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งคุณครูได้กำหนดไว้สามข้อดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเศรษฐกิจ อันได้แก่หน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจ หน่วยรัฐบาลนะครับ สอง จำแนกความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างหน่วยหน่วยเศรษฐกิจนะครับ อันได้แก่หน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจ หน่วยรัฐบาล สาม มีความสนใจศึกษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับครับ ทั้งสามข้อนี้เรียกว่าจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ต่อไปครับ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ คุณครูได้นำภาพหน่วยเศรษฐกิจมาให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูครับว่าในภาพนี้นะครับ นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับนักเรียนจะเห็นหน่วยเศรษฐกิจที่ครูได้กล่าวไปนะครับ หน่วยเศรษฐกิจอันได้แก่หน่วยแรกเลย หน่วยครัวเรือนนะครับ หน่วยครัวเรือน อันที่สองคือหน่วยรัฐบาลนะครับ และอันที่สามคือหน่วยธุรกิจครับ ภาคธุรกิจนะครับ ซึ่งทั้งสามหน่วยนี้มีความเกื้อหนุนและสัมพันธ์กันนะครับ หน่วยครัวเรือนส่งปัจจัยการผลิตไปให้หน่วยธุรกิจ หน่วยธุรกิจนะครับ ผลิตสินค้าและบริการมาสู่หน่วยครัวเรือนได้รับการบริโภคนะครับหน่วยที่อยู่ตรงกลางเรียกว่ามีหน้าที่ในการควบคุมนะครับ ควบคุมไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปานะครับแบบนี้นะครับ ควบคุมการดำเนินการของทั้งสองฝ่ายนี้นะครับ ครับผม ต่อไปเลยครับ มาดูคำถามกระตุ้นความคิดนะครับ คำถามกระตุ้นความคิด มีอยู่สามข้อนะครับ หนึ่ง ระบบเศรษฐกิจคืออะไรนะครับ สอง ระบบเศรษฐกิจมีกี่หน่วย สาม ระบบเศรษฐกิจมีหน่วยอะไรบ้างนะครับให้นักเรียนลองคิดในใจของนักเรียนสักหนึ่งนาทีนะครับว่านักเรียนจะตอบได้ตรงที่ คำตอบที่คุณครูเตรียมไว้หรือเปล่านะครับ ให้เวลาหนึ่งนาทีครับ สมมุติว่านักเรียนนะครับได้คิดแล้วทำหนึ่งนาทีนะครับเรามาดูเฉลยกันเลยครับว่าตรงกับที่คุณครูได้คิดหรือเปล่าหรือได้คุณครูได้เตรียมคำตอบไว้หรือเปล่านะครับ ข้อที่หนึ่งก็ถามว่าระบบเศรษฐกิจคืออะไรนะครับระบบเศรษฐกิจ หมายถึงการรวมกลุ่มเพื่อดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจเช่นการผลิตและการบริโภคก็คือการรวมกลุ่มกันนั่นเองนะครับ ระบบเศรษฐกิจมีกี่หน่วยนะครับมีอยู่ทั้งหมดสามหน่วยนะครับ ข้อที่สาม ระบบเศรษฐกิจมีหน่วยอะไรบ้างนะจะเชื่อมโยงกับข้อที่สองนะครับก็คือหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจ หน่วยรัฐบาลนะครับ ทั้งสามหน่วยนี้นะครับมีความสัมพันธ์และเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปครับขั้นนำเข้าสู่บทเรียนหรือขั้นสอนนะครับต่อไปขั้นสอนนะครับ หลังจากนำเข้าสู่บทเรียนแล้วมาสู่ขั้นของการสอนนะครับ ขั้นที่สองนะครับ ให้คุณครูได้นำภาพมาเชื่อมโยงเข้าสู่บทเรียนนะครับ โดยภาพนี้เขาเรียกว่าภาพหน่วยเศรษฐกิจนะครับ บางตำราก็เรียกว่าระบบเศรษฐกิจนะครับมาดูอันที่หนึ่งเลยนะครับ ก่อนอื่นมาดูความหมายกันก่อนนะครับ หน่วยเศรษฐกิจคืออะไรก็คือเป็นเป็นกลุ่มบุคคลหรือสถาบันนะครับที่ดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจนะครับที่ดำเนินกิจการหรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับหนึ่งอันได้แก่หน่วยครัวหน่วยครัวเรือนหรือผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคของหน่วยครัวเรือนคือใครนะครับก็คือเจ้าของปัจจัยการผลิต นะเป็นผู้บริโภคสินค้าและบริการ มีงบประมาณที่จำกัดได้รับความพึงพอใจสูงสุดถึงจะซื้อนะครับเหล่านี้ก็คือผู้บริโภคก็คือเอาง่ายๆภาษาบ้านเราเรียกว่าผู้กินนะครับ ผู้กินผู้ใช้นะครับเรียกว่าผู้บริโภคนะครับ ต่อมาอันที่สองคือผู้ผลิตหรือหน่วยผลิตนะครับ ผู้ผลิตหรือหน่วยผลิตก็คือนึกถึงให้นึกถึงโรงงานไว้นะครับผู้ที่แสวงหากำไรนะครับ หรือภาคธุรกิจนึกถึงกำไรนะครับ หน่วยนี้นะครับ เป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการนะครับจำหน่ายสินค้าและบริการนะครับมีงบประมาณที่จำกัดเช่นเดียวกันและก็สิ่งที่สำคัญที่แตกต่างจากหน่วยครัวเรือนและหน่วยรัฐบาลคือมุ่งแสวงหากำไร หรือประโยชน์สูงสุดจากการผลิตนั่นเองนะครับนะครับ กลุ่มของโรงงานเวลาผลิตอะไรก็แล้วแต่นะเขาจะนึกถึงกำไร หรือสิ่งที่เขาจะได้รับนะว่าได้รับแล้วเกิดประโยชน์ต่อเขาอย่างไรนะครับ ต่อไปหน่วยที่สามครับหน่วยรัฐบาลหน่วยรัฐบาลทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตผู้ลงทุนนะครับอืมนะครับเป็นผู้ควบคุมด้วยนะครับควบคุมสองหน่วยนี้นะครับ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมในการดำเนินธุรกิจนะครับ ระหว่างผู้ซื้อ กับผู้ผู้ผลิตนะครับ หรือผู้บริโภคนะครับก็ได้นะครับ ผู้ผลิตสินค้าและบริการนะครับเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตด้วยนะครับ เพื่อ ความอยู่ดีกินดีของประชาชนแน่นอนครับรัฐบาลก็คอยกำกับควบคุมดูแลการผลิตสินค้าและบริการ รวมถึงการนำเข้าปัจจัยการผลิตด้วยว่า ดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐานหรือมีความปลอดภัยหรือไม่นะครับครับนี่คือความสัมพันธ์ของทั้งสามหน่วยนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับสามหน่วยเศรษฐกิจหรือสามระบบเศรษฐกิจอันได้แก่หน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจหน่วยรัฐบาลนะครับ ครับต่อไปครับขั้นตอนที่สามขั้นตอนสรุปนะครับ สรุปจากการเรียนเรื่องระบบเศรษฐกิจนะครับ สรุปได้ว่านะครับหน่วยเศรษฐกิจมีอยู่สามหน่วยอันได้แก่หน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจและหน่วยรัฐบาลซึ่งทั้งสามหน่วยนี้มีความสัมพันธ์และเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับมาดูหน่วยที่หนึ่งนะครับหน่วยครัวเรือนหมายถึงสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ บุหน่วยบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่อาศัยในครัวเรือนนะครับจะมีรายได้จากการทำงาน จากการจำหน่ายปัจจัยการผลิตนะครับทำหน้าที่อะไรครับหน่วยนี้หน่วยนี้ทำหน้าที่เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต เป็นผู้ใช้แรงงานหรือผู้บริโภคหรือผู้กินนั่นเองนะครับ สองครับหน่วยธุรกิจหน่วยธุรกิจหมายถึงอะไรหมายถึงบุคคลหรือกลุ่มบุคคลนะครับที่นำเอาปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือนไปผลิตสินค้าและบริการเช่นบริษัทสถาบันการเงินธนาคารหรือโรงงานก็แล้วแต่นะครับ จะมีรายได้จากอะไรครับอันนี้จะมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าและบริการ รวมถึงการผลิตสินค้าด้วย เป้าหมายสำคัญของหน่วยนี้คือการแสวงหากำไรนะครับหน่วยธุรกิจแสวงหากำไรเป็นสำคัญนะครับ สามหน่วยรัฐบาลหมายถึงอะไรครับ เป็นองค์กรของรัฐที่ทำหน้าที่ในการบริการนะครับ <coughs> บริการหรือบริหารเศรษฐกิจแล้วก็อำนวยความสะดวก จัดสรรการบริหารนโยบายเพื่อเศรษฐกิจกับเกิดความ เคลื่อนไหวได้นะครับเนาะ จะได้อะไรจากการจะได้อะไรจะได้จะมีรายได้อะไรบ้างนะครับ มีรายได้จากการเก็บภาษีจากหน่วยครัวเรือนจากหน่วยธุรกิจนะครับ รายได้เหล่านี้นำมาทำอะไรนะครับนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับ เช่นอะไรครับเช่นนำมาสร้างถนนหนทางนำมาสร้างโรงพยาบาลสถานีตำรวจหรือศูนย์ราชการต่างๆเหล่านี้ครับซึ่งมาจาก ภาษีประชาชนทั้งนั้นนะครับ <coughs> ต่อไปครับ ต่อไปใน ครั้งนี้นะครับคุณครูได้แนบใบงาน เข้ามาในคลิปด้วยเนื่องจาก ที่ผ่านมาแล้วคุณครูเคยแจกใบงานให้แต่ในครั้งต่อๆไปนะครับใบงานจะไม่มีแจกให้นะครับแต่จะอยู่ในคลิปทุกคลิปพร้อม แบบเฉลยนะครับดังนั้นนักเรียนก็ให้บันทึกลงสมุดตัวเองนะครับแล้วก็ ส่งในแอปส่งงานเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่คือใบงานครั้งที่เจ็ดนะครับอ่าพอดีใบงานครั้งที่หกนะครับเป็นใบงานที่เจ็ดนะครับ อ่าตอนนี้มีเจ็ดใบงานแล้วนะครับเราเรียนทั้งหมดหกครั้งแล้วนะครับ อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่หกเป็นใบงานที่เจ็ดนะครับชื่อหน่วยเศรษฐกิจนะครับหน่วยเศรษฐกิจเนาะ อ่าซึ่งมี มีเนื้อความในใบงานก็คือรับความหมายของระบบเศรษฐกิจคืออะไรหน่วยเศรษฐกิจมีสามหน่วยนะครับหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจหน่วยรัฐบาลนี่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะครับไปดูเฉลยกันเลยนะครับ อ่ามาดูเฉลยกันเลยครับ ระบบเศรษฐกิจเขาหมายถึงอะไรเขาบอกหมายถึงการรวมกลุ่มบุคคล เพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเช่นการผลิตสินการผลิตและการบริโภคหรือเรียกว่าหน่วยเศรษฐกิจนั่นเองนะครับหน่วยเศรษฐกิจมีสามหน่วยได้แก่หน่วยครัวเรือนหมายถึงหน่วยบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่อาศัยอยู่ในครัวเรือนมีรายได้จากการทำงานนะครับเห็นไหมครับ และเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะครับ รายได้จากหน่วยครัวเรือนมาจากไหนมาจากการทำงาน จากการจำหน่ายปัจจัยการผลิตนะครับ หน่วยครัวเรือนทำหน้าที่ หน่วยครัวเรือน ทำหน้าที่เป็นอะไรนะครับเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตและ ผู้บริโภครวมถึงแรงงานด้วยนะครับหน่วยธุรกิจหมายถึงอะไรหมายถึงบุคคล กลุ่มบุคคลที่ทำที่นำเอาปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือนเนี่ยไปผลิตสินค้าและบริการเช่นบริษัทห้างร้าน ผู้ประกอบกิจการค้าขายต่างๆสถาบันการเงินรวมถึงธนาคารโรงงานต่างๆนะครับ หน่วยงานนี้มีรายได้จากอะไรจากการจำหน่ายสินค้าและบริการครับเป้าหมายสำคัญก็คือการแสวงหากำไรที่บอกไปแล้วนะครับ ส่วนหน่วยหน่วยรัฐบาลเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการบริหารเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน จัดสรรบริหารนโยบายเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภายในประเทศนะครับเพื่อ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจได้คล่องตัวนะครับ รายได้จากรัฐบาลมาจากไหนครับมาจากการเก็บภาษีจากหน่วยครัวเรือนและหน่วยเศรษฐกิจ นะครับหรือก็คือทั้งทั้งหมดเลยครับทั้งหน่วย ครัวเรือนและก็หน่วยธุรกิจด้วยรายได้จากหน่วย รัฐบาลนี้นำไปใช้ทำอะไรนะครับนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศนะได้กล่าวไว้แล้วนะครับนี่คือ เนื้อความในใบงานครั้งนี้นะครับ ต่อไปครับ คุณครูได้นำภาพเพื่อนของเราทั้งสี่ภาพนี้มาให้นักเรียนได้เห็นนะครับว่า แม้เราอยู่คนละที่ อยู่คนละบ้าน อยู่ต่างอยู่ไกลกันนะครับแต่เราก็ยังมีใจเดียวกันคือยังมีความมุ่งมั่นในการเรียนนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเรียนแบบออนไลน์หรือเรียนแบบใช้คลิปนะครับ ในการให้นักเรียนได้เรียน ผ่านคลิป แล้วก็นำส่งงานคุณครูนะครับ อ่าอย่างที่คุณครูได้เขียนไว้ด้านบนเขียนว่าหยุดเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้ต้องพัฒนาต่อเนื่องนะครับ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า แม้ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเรามาโรงเรียนไม่ได้แต่การเรียนของเรายังดำเนินการต่อเนื่องนะครับเพื่อพัฒนาสติปัญญาของนักเรียน รวมถึงความรู้ของเรียนให้ เท่าทันยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งความขยันความมุ่งมั่นตั้งใจของนักเรียนจะทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จในชีวิตและในอนาคตของนักเรียนได้ครับ สุดท้ายนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ ไปใช้ในการ พัฒนาตนเองไปใช้ในการ ดำเนินชีวิตนะครับ และหากนักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนนะครับสามารถทักแชทคุณครูได้หรือโทรหาคุณครูได้โดยตรงนะครับ และวันนี้คุณครูก็ขอจบ การเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ